กลับมาเล่น Manor Lords ดีกว่านะครับ เอ่อ อืม วางไว้ตรงไหนวะแล้วอะไรต่อชาวบ้านเขาต้องการอะไรวะเนี่ย เสื้อผ้าเหรอครับ เสื้อผ้า เสื้อผ้า เรายังไม่มีที่ทำเสื้อผ้าล่ะ เสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ เสื้อผ้าก็โรงฟอกหนังนะครับ ใช่เลย เอา เอามา มาฟอกตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ใกล้กับโกดังนี่แหละ นะ เขาก็น่าจะเก็บหนังมาจากไอ้โรงฆ่าสัตว์ตรงนี้นะ แล้วก็มาเก็บไปตรงโกดังนี่นะครับ เราก็เลย น่าจะใช่ น่าจะได้ แบบนี้คนก็น่าจะไม่พอละ ความเร็วสิ กระท่อมอาหารสัตว์ หกค่ายโจร ยังส่งคนไปตีไม่ได้ว่ะทุกคนนะ โอ้ขโมยโจรขโมยอาหารผมนะ แต่ว่าน่าจะพออยู่ ขอยี่สิบห้าหน่วย เก็บเบอร์รี่ซะเยอะเลย เพราะว่า แถวนี้มันเป็นแหล่งเบอร์รี่ชั้นดีนะ ก็อยากได้คนอย่างสักหนึ่ง หนึ่งก็คือ หมู่บ้านสักหลังสองหลังก็น่าจะดีนะครับ ไปตรงนี้แล้วกัน หมดนี่เลยเป็นไงดีวะ ไปก่อนนะ นี่อยากให้มันมีข้างหลังด้วย อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะ ผมใช้ไม้ผม น่าจะสร้างกันยาวเลยครับ แต่ว่าน่าจะได้แบบ ไม่ต้องขยาย เอ่อ ที่บ้านให้ประชากรอยู่สักพักประมาณนั้นเนาะ ก่อสร้างเสร็จสิ้นแปลงที่ดินหนึ่งนะ
You'll not find finer wares anywhere
สร้างบ้านหลังเล็กเสร็จแล้วเนาะ ครอบครัวก็ย้ายเข้าใหม่ โอเคครับ ได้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  คนเริ่มมาว่ะ คนเยอะแล้วก็น่าจะสร้างอะไรเร็วขึ้น สร้างเลย อ่า เอาฟอกหนังอ่ะ โอ้กว่าคนจะมาสร้าง เยอะหน่อย โอ้ ช้าจัง เขาต้องไปมัวสร้างไอ้บ้านหลังเล็กใหญ่ๆอยู่แน่เลยครับ เอาเป็นสูงมาก ดูก่อน นี่ก่อน ครับ เอา เอาหลังนี้ก่อน มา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  คนว่างงานตั้งสี่หมู่บ้าน น่าจะได้อะ อ่า ดูพวกหนังนะครับ จะได้มีหนังสัตว์ไหลกันละ ถ้าหลังนี้ ถ้าสมมติสมมติว่าเขา เอ่อ เอาหนังมาฟอกกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีหนังสัตว์กี่เศษเนาะ น่าจะได้อยู่ แล้วก็โบสถ์ล่ะครับ โบสถ์ โบสถ์ต้องใช้อะไรเพิ่มหรือเปล่าวะ อ่า ขุดหินหรือเปล่านะ ถ้าจะไม่ผิด ไม้ตัดนะ ไม้ตัดมีแล้ว หิน หินมีพอดีเลยครับ เป็นจัดหาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับฝังศพ ชาวเมืองที่เสียชีวิตคนงานอาจจะกลายเป็นสัปเหร่อ โอเค คนงานจะกลายเป็นสัปเหร่อ เหมือนคนงานได้ใส่เข้าไปเป็นสัปเหร่ออะไรอย่างนี้เนาะ อืม มันมองไอ้ตัว เนินยากเหมือนกันนะ ไม่เป็นสีขาวนะพื้นเป็นสีขาวนะครับ นี่ ตรงนี้คือเนินใช่ไหมเอาแบบว่าโบสถ์บนเนิน โบสถ์บนเนินๆหน่อยไหม ดู เห็นชัดอยู่อะชาวบ้านคงเดินมาได้นะครับไม่น่าไกลเท่าไหร่ น่าจะได้นะครับ ก็ สร้างทางเดินตัดมาเลยแล้วกัน อ่า อ่าบ้านมีสิบสองหลังคนมีสิบหมู่บ้านโอเคได้อยู่ครับเราค่อยขยายแล้วกันทีหลัง หนังมาแล้วปะ อ่าเขามีหนังใส่หนังสัตว์ใส่กันแล้วนะฮะ กองทัพยี่สิบกองนี่ไปตีโจรไหวหรือเปล่าวะ หน่อยสักหน่อยสักหน่อย น่าจะยังได้อยู่ยังไม่มีเอ่อ ท่านลอร์ดเฮลดาโบสนะครับเฮลดาโบสทุกอย่าง เขายังไม่แย่งเราตีเอ่อของโจรเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ความพึงพอใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวต้องรออันนี้เสร็จเนาะ การส่องสร้างเสร็จสิ้นแปลงที่ดินนะครับ ร้านขายฟืนมีคนเอาฟืนมาขายด้วยเหรอ ลงตัดฟืนมีแล้วเนาะ ตัดฟืนตรงไหนวะ อันนี้ตัวที่ยังไม่เกิดนะฮะถ้าเกิดแล้วน่าจะต้องเอาคนออกไปเนี่ย โจนี่มันมีกี่คนนะเดี๋ยวนับนะ โจรนะโจร อยู่เฉยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกคนนะ ขอคนสัก คนสองคนแล้วกันเนาะ สักหมู่บ้านหนึ่งน่าจะยังทันอยู่ ได้อยู่นะครับ น่าจะ ต้องดูคนสร้างโบสถ์หน่อย ก็ อืม อ๋อรั้วมาปักไว้ปักรอไว้ก่อนเนาะ ต้องสร้างข้างในก่อนนะครับจะได้ถ้ารีบสร้างรั้วตอนนี้เดี๋ยวมันจะ กีดขวาง กระบวนการการก่อสร้างของเราได้นะก็รอไปก่อน แต่ผมว่านี่เขาส่งมาหมดหรือยังวะเนี่ย ของยังส่งมาไม่หมดเนาะน่าจะยังไม่เริ่มการก่อสร้างในเร็วๆนี้นะฮะ ใช่ใช่น่าจะถูกนะโอ้ เร็วแชท อ๋อหิมะละลายก็เริ่มนะครับ ก่อสร้างกันได้แล้วนะฮะ เอาไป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 อยู่ไหนเนี่ย เป็นโบสถ์ใหญ่พอสมควรนะครับผมว่า ประมาณนี้นะฮะ มาแล้ว อ่ามาแล้วฮะเอาแต่เดินเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วฮะ แย่จัง
I'll go deaf from all that hammering.
อย่าเข้าไปดูข้างในอ่ะไม่ได้เหรอ ถูกเลย
Just give me a hammer and something needs to not move.
จุ๊บ เห็นหน้าท่านหลอดว่ะ อ้าวเขาว่าใหม่อะไรวะเนี่ย เราได้รับรายงานว่ามีกลุ่มผู้บุกรุกกำลังเติบโตอยู่บริเวณใกล้เคียงอ๋ออาจจะมีเอ่อบุกรุกใน หนึ่งปีนะฮะ ได้ได้เลย บุกรุกมาจากตรงไหนวะ ดูได้ไหมไม่ได้โอเค แต่หนึ่งปีน่าจะน่าจะไหวอยู่อ่ะ เขาจะมาตีโจรแน่เลยครับตอนนี้ งั้นเราเราส่งบ้างส่งไปตีค่ายนี้มีสองค่ายเลยเหรอ โอเคไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะ อาจจะทำให้การก่อสร้างช้าลงหน่อยแต่ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเดินทางไหนได้ไหมเนี่ย อ๋อนึกว่าแม่น้ำเป็นแค่ที่บางที่บอกเขตเนาะ ก็มาเกิดซะตรงนี้เลยเป็นไง วางกองกำลัง เลือกหน่วยได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่ามีหน่วยมีหน่วยเดียวเนี่ยนะ ไป เหนื่อยล้าโอเคเดี๋ยววิ่งก่อนตอนนี้ความอ่อนล้ากำลังเพิ่มขึ้น เต็มหลอดเลยเว้ย อ่อนล้าสุดๆมีทหารนำจ้างให้พร้อมให้บริการด้วยแต่ว่าไม่มีเนาะ โอเค ไม่มีเงินนะครับใช้ไม่ได้เอ้าบทเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะพอสักพักทำอะไรดี อาหารยังไม่มาเนาะแต่ สัตว์ป่าน่าจะมาแล้ว น่าจะเริ่มเริ่มล่าได้แล้วครับ แล้วชาวบ้านที่เหลือสามหมู่บ้านนี่ ที่เหลือสามครอบครัวทำอะไรดีอะนะคิดแบบ หินเนาะหินหมดแล้วนะครับเราต้อง ไม้ก็พอได้อยู่อะ หินอยู่ตรงนี้นะฮะ อยากเป็นหมู่บ้านตัดไม้ไหม เอ่อ ไม้มันเยอะอะตรงเนี้ยนะ ก็ตัดตัดไปก่อนแล้วกัน ที่ตัดหินจะได้โล่งๆนะครับ ที่ขุดหิน เอ่อการทำเหมืองนะครับ ก็เอามาตรงเนี้ยนะครับ มีให้เก็บเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยหกสิบหน่วยถ้าเก็บหมดก็ค่อยโละออกแล้วกันประมาณเนาะ สองหมู่บ้านน่าจะกำลังได้พอดีเนาะก็ ขยายรอเลยแล้วกัน เร็วชาวบ้าน ครอบครัวย้ายเข้ามาใหม่แล้วเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูตอนมันใกล้ถึงเลยแล้วกันเนาะ เดินสักประมาณ ผมว่าจะมาเดินสักตรงนี้แล้วก็ค่อยหยุดพักแล้วกันเนาะ ให้หายเหนื่อยแล้วก็ค่อยไปต่อนะ โอเค ถึงที่แล้วแต่ว่าเอื้อ เราหายเหนื่อยแป๊บ เริ่มหายเหนื่อยกันได้ยัง เดี๋ยวจะสู้ไม่ไหวแล้วนะครับถ้าอ่อนล้าเกินไปโอเคค่อยๆลดน่าจะได้ โจรอยู่นี่นะฮะ แล้วกองกำลังท่านหลอดก็กำลังไปตีแล้วนะครับตอนนี้โอ้ทหารเยอะมาก อย่างเยอะเลยเยอะเลยนะครับ ชึบชึบ เอาทหารมาไว้ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเริ่มได้แล้วแหละไม่ได้สั่งให้วิ่งด้วยเนาะ จะได้ ได้ อุ้ยมันเดินมาแล้วอะอืมมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ชาวบ้าน คือโจรคือโจรโจรมาแล้วครับโจรมาจากพุ่มไม้ รอเลยของรอเลยโอ้โหเร็วมาก ไหนอะเห็นไหมเนี่ย อืมนั่นนะครับ มุมนั่นนะครับ เขาขอบนะครับเขาเริ่มมาแล้วถือโล่มาเลย บุกโลด ตีมัน ใช้อาวุธอะไรก็ไม่รู้อะ กระบองนะแต่เราเป็น หอกอย่างดีมีโล่ด้วยโล่หนา สู้ไม่ได้หรอกเออจิ้มจิ้มไปจิ้มมาโล่เออจิ้มเข้าไป ใครจะชนะวะ มีใครตายไหมดูก่อนเดี๋ยวไล่ดูก่อน ชุบชุบฝั่งเรายังไม่ใครตายเนาะมีเลือดไหลกันบ้างโอ้ยหนึ่งศพหนึ่งศพว่ะ หนึ่งศพนี่มือหอกเปล่า มือหอกหรือว่ามือค้อน อ่าถือค้อนแสดงว่าไม่ใช่ฝั่งเราตายตาย เละเละเละ เย้ อ่าไม่มีใครเป็นศพนะครับก็ดีเลยนะฮะ บทที่เราสร้างไว้ก็ยังไม่ต้องใช้ประมาณนั้นเนาะ วิ่งมาเลยครับเก็บของค่ายโจร เก็บค่ายโจรอ่ะ เก็บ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  อ่าเดี๋ยวก่อน ช่างหินเสร็จแล้วเนาะหมู่บ้านโอเค เก็บของนะฮะ ของที่ได้จากสงครามเมื่อค้นหาทรัพยากรของศัตรูท่านจะพบกับสินค้าจำนวนมากนะครับ อ่าส่งไปยังเมืองหรือว่า มันเป็นของของผมแล้วนะแบบว่ามันเป็นเงินก่อนนะเงินก่อน เออเราจ้าง ทหารรับจ้างอะไรเปล่าวะ เก้าสิบ แต่ละเดือนนะแต่ว่าเงินเนี่ยไม่มีอ่ะ ก็เอาไว้ก็ได้แค่นี้แหละฮะ ยังไม่ต้องมาสู้กับใครมากสู้กับโจรโง่ๆก็อันนี้ละกัน ชึบเดินมาเลย เก็บสองเลยแล้วกันตอนนี้มีสองที่เนาะ ถ้าเรากำลังเดินมานะครับขโมยค่ายโจรเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้นะฮะไม่ให้ไม่ให้ อ่าประสิทธิภาพหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ยไม่ได้แล้วความสามัคคี อ่อนล้าอ่อนล้า ขึ้นบอกว่าโอเคได้นะครับได้ได้ได้ เอาบุกคน บุกเลย เกมนี้เสียอย่างมันแบบว่าท่านหลอดเรากดตีไม่ได้นะครับแบบว่าอยากไปฟาดฟัน อยากใช้ดาบที่อยู่ตรงเอวเนี่ยฟาดฟันฟาดฟันเหลือเกินแต่ว่ามันทำไม่ได้นะ เกม แบบนี้น่าจะดูง่ายของเราเนาะ เออจิ้มโอ้ยล้มก็จิ้มพุงเลยครับ เออเออ หวังว่าฝั่งเราจะไม่มีใครตาย จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเข้าไปเออนั่นนะครับอ้าวตายตายง่ายจัง อ่าตายไปหนึ่งคนนะฮะไม่ดีแล้ว โอเควิ่งเลยแล้วก็เดี๋ยวเก็บ ค่ายโจรนี่เสร็จเราก็น่าจะเดินกลับบ้านนะครับยุบ ยุบทหารเกณฑ์แล้วก่อน การก่อสร้างกระท่อมคนตัดไม้เสร็จแล้วโอเค ยังอยากได้เงินอยู่อ่ะเอาเป็นของผมก่อนละกันนะ อ่า กลับบ้านอ่ะนั่นนี่แล้วนะ นี้ประชากรเราไปไปทำการทหารหมดก็เลย ไม่มีคนตัดฟืนไม่มีคนทำอะไรสักอย่างเลยนะครับตอนนี้ โอเค คนล่าสัตว์มีไหมเนี่ย ประชากร ไปเป็นทหารละสองคน ภรรยาก็รออยู่รออะไรไม่รู้นะ ชึบออกมาแล้วยุบครับยุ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 บกลับบ้านครับกลับบ้านกลับช่องไป บ้านกลับช่องโอเค นี่ก็น่าจะ เริ่มมาแล้วรอเดินมานะคะเนาะ เดินมาเลย มีตัดหินละ ขุดหินเนาะแล้วก็ตัดไม้ฝั่งนี้สักคนหนึ่งแล้วกัน ตามครอบครัวไอ้เบอร์รี่นะครับลืมเก็บเบอร์รี่ แย่เลยแย่เลยแย่เลย ตั้งรอ บ้านระดับหนึ่งเดี๋ยวขอ สร้างเลยได้บ้างวะ ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอ อ๋อ ต้องใช้เงินด้วยนะ เงินหรือว่าเงินของหมู่บ้านไม่ใช่เงินของเราเนาะ เงินของภูมิภาคเนาะ น่าจะยังไม่มี โอเคครับ มีแต่เงินของตัวเองนะฮะตอนนี้ เราสามารถอัปเดตเป็นระดับสองได้วะ จัดเลยแล้วกันไหม ตั้งฝีมือนะฮะ อัปเดตเลยแล้วกัน แล้ว เอาแล้ว ค่ายช่างหินเต็มไปแล้วนะ อ่า เต็มก็ไว้ก่อน หินน่าจะไม่ได้ใช้ทำอะไรสักพักใหญ่ๆเนาะ ก็เอาไว้สัก ห้าสิบสองเนี่ย เท่าที่บีก็น่าจะได้ เอาละ มาระดับสอง หน่อยนึง สักหน่อยนะ สักหน่อย สักหน่อย ว้าย จะดูว่าบ้านระดับสองให้มันต่างจากของเดิมยังไงนะฮะ บ้านหลังแรกนี่คือระดับหนึ่งนี่เป็นบ้านดินไหมใช่ไหม ดูจากลักษณะวัตถุดิบนะครับ บ้านดินแน่เลย บ้านดินบ้านฟางมาโปะๆกันเนาะ เพื่อ เอา ช้าช้าใหญ่ ป๊อกแป๊ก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  ก็ เหมือนก็ หลังคาจะ ดีขึ้นนะครับ หลังคาจะดีขึ้น มีระบบระบายอากาศโอเค ดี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 ครับ ไม่ใช่มุมหลังคาแบบว่า หรือว่าเป็นหลังคาแผ่นไม้นะตอนนี้นะ ไม้มาจากไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะแล้วก็ที่อัปเกรดระดับสองเพราะว่าเราจะเริ่มการโรงงานช่างทำธนูนะครับ เราจะได้สร้างหน่วยธนูแล้วตอนนี้ จะบอกว่านักธนูนี่มัน ใช้อะไรบ้าง น่าจะใช้แค่ธนูได้เลยนะโอเค ชึบ โรงงานช่างทำธนูจัดไปเลยหนึ่งหมู่บ้าน บ้านเริ่มไม่พอแกะ สร้างมาสร้างมา คนเริ่มเต็มนะครับ คนเริ่มเต็ม เป็นฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้จะเป็นแบบ เหตุช่างฝีมือนะครับ ก็เลยเอาหลังเล็กๆแล้วกันนะใช่ไหม ให้มันมีที่แค่พอทำ เป็นงานฝีมือน่ะ ไปเบียดเบียนเบียดเบียนฝั่งนั้นเลยเลยแล้วกัน ถ้าทำแบบนี้ก็พอจะได้แหละนะ มันจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่า ก็ ก็ดูสวยไปอีกแบบแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะได้นะ อ่าผนวกถนน มันเบี้ยวๆแต่ว่าช่างมันแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวรอดูอันนี้เสร็จว่าเขาจะ ใช้อะไรในการสร้างธนูบ้าง ดูไป ทั่วไป มุ่งเน้นการผลิตโรงงานช่างฝีมือ ชึบชึบชึบ อันนี้คือ reserve ไว้สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ reserve ไว้สิบ โอเคเริ่มขนไม้กระดานมาแล้ว ช่างทำธนูอ่ะนะ ก็ใช้อะไรทำธนูอ่ะ มันก็น่าจะใช้ไม้กระดานในการทำธนูนะ มันถึงให้เรา research ไม้ธนูโอเคช่างมันแล้วกันนะ ชาวบ้านก็น่าจะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษตอนนี้ แล้วก็ มันต้องมีเงินว่ะทุกคนมันไม่มีรายได้มันก็อยู่ไม่ได้เนาะ เออไม้หมดนะครับสถานีการค้าไปสร้างไหนดีวันนี้ ค้าขายก็เอามาฝั่งนี้ไหมเผื่อว่าจะออกไปตรงเนี้ย จุดแลกเปลี่ยนสินค้า work in progress ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นก็ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทางถนนกันชื่อ ชื่อ ชื่อ โอ้ยตรงนี้มันเนินสูงไปหน่อย ไล่ตามเนินมาแล้วกัน อ๋อเขาถนนเขาอยู่ตรงนั้นอ่าไปทางนี้ไปทางนี้แต่ว่าตัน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  อ่ายึดครองด้วยอิทธิพลใช้ หนึ่งพัน นะครับตอนนี้เรามีเท่าไหร่หกร้อยสี่สิบจากการตีค่ายโจรไปสองค่ายเนาะสองแคมป์ ชึบ อ่านเฮ้ยโจรแหม ใกล้บ้านเราซะด้วยเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเอาสักหน่อยไหมครับ มีนักธนูแล้วด้วยเอาจัดเลยจัดเลยจัดเลย จัดเลยแล้วกัน คนจบคลิปสักหน่อย อุ้ยใกล้ไปป่ะวะใกล้ไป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  ชื่อเดี๋ยว อย่าอย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง เราเหนื่อยเหนื่อย เอาไว้ก็ตรงนี้แล้วกันนะ นี่มันมีแต่ต้นไม้ครับนักธนูผมมันจะยิงไม่แม่นเอาเลย พบกองทัพเหรอครับเขาจะเอามาตีค่ายโจรที่ผมเล็งไว้สิผมรู้หรอกนะ ว้า เอ้ยเจอแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โจรมันจะไปทางไหนนั่นนั่นโอ้โจรมันจะมาตีนักธนูผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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  ไม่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  เฮ้ยก่อนที่มันจะตี ลุกเลยลุกเลยครับลุกหน้าลุกหน้า เอ้ยนักธนูโดนละโดนโดนเสียบเขาให้ โอเคได้อยู่นะผมว่า หลังมัน จุ๊บ นี่แหละครับจากพุ่มไม้เห็นไหมเนี่ยมองเห็นหรือเปล่า ปิ้วปิ้ว ยิงกันได้เปล่าวะ บางคนก็ยิงได้เนาะ บางคนก็เหมือนไม่ยิงเลย ต้องกดอะไรเปล่ายิงตามใจชอบครับยิงไปเลยนะ ชิถ้ามาตรงนี้แล้วก็แล้วก็ยิงตามใจชอบเลยเป็นไงเอาตายไปเลย งั้นก็ ต้องรีบเข้าไปเก็บก่อนที่ท่านหลอดเขาจะมาเนาะก็ แต่ถ้าเก็บเนี่ยก็ใช้กองกำลังเดียวกันแหละ นักธนูไปเลยครับหน่วยสเกลจัดไป นักธนูไปเก็บไปเก็บ เดี๋ยวคนเขาจะรู้ไปไปเก็บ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  โอเคอันนี้ก็ส่งกลับไปที่เมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดจะได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่าได้ความมั่งคั่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะของภูมิภาคนะครับ ใกล้แล้ว เก้าร้อยหกสิบ จะได้ขยายนะ เรามีหลังทำอะไรบ้างวะเนี่ย อ่า เรามีไก่ไหม ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อ๋อ คนตาย ไก่ก็เลยเศร้า แล้วถ้าผลิตหนังสัตว์ล่ะครับ ว่าหนังสัตว์ตอนนี้ล่าจากสัตว์มัน เอ่อ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เลย อ่า เพื่อความ เอ่อ ความทำงานของโรงฟอกหนังสัตว์ที่รวดเร็ว แล้วก็เอาหนังสัตว์ละกัน เอารวยครับ รวย รวย รวยก็ใช้เลยนะ เอามาจากไหน สามร้อยยี่สิบหก วะ ก่อน ผมก็งงจัง อ่า ไก่ไหม ไก่มีพอกินกันปะเนี่ย อ๋อ ไข่ไม่พอกินครับ ไข่ติดลบหนึ่งใบครับตอนนี้ ไม่ได้เลย ทำไมไข่เราติดลบหนึ่งใบไปได้วะ ผมก็งงจังครับ อ่า ต่อไปต้องสร้างพื้นที่ยาวๆในการปลูกแครอทนะฮะ ปลูกแครอทอะ ประมาณว่า เดี๋ยวนะเราตรงไปเงี้ย ตัดป่านตัดผ่านป่าซะเลย หมู่บ้านนี้เป็นบ้านแบบยาวนะครับ แบบยาวแบบยาว ชึบ หลังเดียวนี่แหละ ชึบ เออ พื้นที่นี้คือการปลูกแครอท ไร่แครอทนะ แครอท ได้แหละ น่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ มา มีสิบเจ็ดครอบครัวเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ ชึบ อ่า รับจ้างเราก็จ้างได้ด้วย แต่ว่าไม่ละกัน โอเค ยังไม่มีใครมาเก็บหินจริงด้วย ทำไงวะ คนเก็บของก็เหมือนจะไม่ว่างอยู่นะ ใช่ไหม เพราะทำงานอยู่ตลอดหรือเปล่า เนี่ย เดินเข้ามาแล้ว อ๋อ เก็บแล้วครับ เก็บเข้ามาแล้ว เก็บได้ทีละสิบเนาะ โอ้ย เศร้าวะ เศร้าจริง อาจจะต้องทำบ้านอยู่แถวนี้นะ สักหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เราจะทำอะไรนะ เอ่อ การขนส่งด้วยเนาะ วาง วันนี้ก็วางแผนไว้ก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ แต่ว่า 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 แต่ว่านะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ วันหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กอดกอดครับ ผมเจอกันใหม่ครับวันหน้า
Why do I have to carry this alone?
สักวันนะฮะ ไปครับผม
Bring this here, move that there, on and